กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องโบบารมีพระเครื่องอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆก็วันนี้นะคะเป็นเช้าวันแม่เนาะสำหรับใครนะคะที่หยุดยาวหรือกำลังเดินทางกลับนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัย วันนี้ค่ะมีโปรโมชั่นมาให้นะคะ สี่ร้อยบาททุกรูปทุกองค์นะ โปรโมชั่นวันแม่เท่านั้นนะคะ พี่ๆพระของน้องนะคะ สวยทุกรูปทุกองค์ค่ะ เพียงแค่พี่ๆทักมาขอรูปภาพเพิ่มเติมก็ได้ สนใจพระองค์ไหนรีบทักรีบโทรกันมาใครไว้ใครได้นะพี่นะ โปรโมชั่นใครเห็นคลิปนี้ขอ ก็ยินดีด้วยนะคะพี่พระของน้องนะคะ สวยตรงปกทุกรูปทุกองค์แน่นอนค่ะ วันนี้มาจัดโปรให้เลย สี่ร้อยบาททุกรูปทุกองค์นะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปไล่กันที่ทีละองค์องค์แรกเลยพี่องค์นี้ เป็นพระสมเด็จค่ะ ด้านหลังเป็นปั๊มแบบนี้นะพี่ เดี๋ยวจะไปหาหมอแล้วนะคะ วันนี้วันแม่แต่ว่าต้องไปหาหมอ โอเค องค์แรกนะคะนี่ อัดคลิปเสร็จเดี๋ยวจะไปหาหมอ นี่เห็นเม็ดแร่เลยนะคะ พี่องค์นี้ค่ะ นี่ สวยๆเลยนะพี่นะ น้องแบ่งให้ที่ สี่ร้อยบาทรายการที่หนึ่งนะคะ พี่ โปรโมชั่นวันแม่ค่ะ รายการที่หนึ่งนะพี่นะ องค์นี้ ด้านหลังค่ะ พี่เป็น ตอกสัญลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ นานๆเจอนะคะ ตอกสัญลักษณ์ตาแผ่นดินอ๋อใช่พี่ โอเค องค์นี้นะคะ เนื้อสวยๆเลยพี่นี่ เห็นเม็ดแร่เลยนะ เก่าถึงยุคนะคะ พี่องค์นี้ อ่านี่ โอ้โห มีเส้นมีขนมีอะไรด้วยนะ นี่ แอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ พี่โปรโมชั่นวันแม่สี่ร้อย โปรโมชั่นวันแม่สี่ร้อยบาททุกรูปทุกองค์นะคะ ลิ้นพันแล้ว ไปกันต่อค่ะพี่รายการที่สองค่ะ องค์นี้ค่ะ เนื้อสวยๆเลยนะ เหลืองๆแบบนี้เลยพี่ อ่ะ ด้านหลังมียันค่ะคำว่าวอนอแล้วก็เป็นยันอักขระแบบนี้นะ ด้านข้างค่ะพี่ นี่ อันน้องซูมให้ดูอ่ะ เกตพุ่งทะลุซูมแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ ครับเนื้อหามวลสารอัดแน่นเลยนะพี่ องค์นี้สี่ร้อยบาทค่ะ วันนี้วันเดียวนะคะ วันนี้วันเดียวนะ วันนี้วันแม่นะคะ โปรช่ำๆสี่ร้อยบาทค่ะพี่ สี่ร้อยบาท ใครไวใครได้ ใครเห็นคลิปนี้ขอก็ยินดีด้วยนะคะพี่อ่ะ องค์นี้ค่ะพี่สี่ร้อยบาทเนาะพี่เนาะ นี่ องค์ที่สามค่ะ รายการที่สามนะคะ พี่เป็นพระนางพญาค่ะ เก่าถึงยุคเช่นกันค่ะ ขนาดนี้สามารถเอาไปเลี่ยมกรอบใส่ ร้อมเพชรให้ลูกให้หลานให้ภรรยาได้ได้ให้ภรรยาได้เลยนะคะ พี่ รีบมากเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปโรงพยาบาลอีกแล้วนะคะ อ่า โปรโมชั่นวันแม่ปีนี้ค่ะ สี่ร้อยบาททุกรูปทุกองค์ค่ะ โอนเลยน้องส่งให้ฟรีนะคะ แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบบาทจากยอดเนาะพี่เนาะ อ่ะองค์นี้ค่ะ เดี๋ยวน้องขอซูมออกนิดนึง องค์นี้ค่ะพี่สวยๆเดิมๆเลยนี่ตรงใบหูนะคะนี่ เก่าๆเลยนะคะพี่องค์นี้ เป็นเนื้อออกแดงๆนิดนึงนะคะ นี่มีติงมีเม็ดแร่ตรงตรงร่องนี้ด้วยนะคะน้องก็ซูมให้เห็นชัดๆอ่ะ นี่เลย ด้านข้างค่ะพี่ซูมนี่มีร่องมีรูนะพี่นะ ก็ตามแบบตามพิมพ์เขานะคะเดิมๆเลยพี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ องค์นี้ค่ะน้องเปิดที่สี่ร้อยบาทค่ะปกติไม่ใช่ราคานี้เนาะพี่เนาะปกติไม่ใช่ราคานี้นะคะก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะวันนี้ก็มาแบ่งปันเปิดโปรให้ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ ไปกันต่อค่ะพี่เหรียญ เหรียญห่วงเชื่อมค่ะพี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่เหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่อหน่ายค่ะพี่ค่ะเหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่อหน่ายเป็นองค์สีน้ำตาลเป็น เนื้อออกดำๆนิดนึงเพราะว่าตามการเก็บรักษาเนาะพี่เนาะนี่ห่วงเขาเป็นห่วงเชื่อมแบบนี้นะคะ อ่ะเก่าๆเลยนี่จมูกปากตาใบหูนะเส้นสายบนเหรียญนะพี่นะไอ้นี่ พี่ๆบางท่านบอกว่าอ่ะขอดูเส้นตรงนี่ตรงหอหีบหน่อยมีไหมอะไรแบบนี้นะคะก็สามารถดูตำหนิได้เลยนะพี่นะนี่ อ่ะเส้นสายเส้นฝนบนบนเหรียญนี่มีจุดมีรอยปั๊ม องค์นี้ค่ะสี่ร้อยบาทรายการนี้รายการที่สี่ค่ะพี่ด้านหลังค่ะ เป็นยันอักขระแบบนี้เนาะพี่เนาะอ่าเป็นยันอักขระค่ะพี่ขอที่สี่ร้อยบาทนะคะ ไปกันต่อรายการนี้ค่ะพี่เป็นเหรียญรูปไข่ค่ะแบบนี้เลยนะพศหนึ่งเจ็ดนะเก่าๆเลยพี่หลวงพ่อครู อันนี้ เห็นนะที่ที่ขอบเหรียญตรงด้านบนศีรษะนะคะเป็นที่ระลึกค่ะอายุครบรอบ หก หกรอบพระครูสมุทร ธรรมสุนทร หลวงพ่อสุดค่ะวัดกาหลงนะคะพี่อันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะมีเสืออยู่ ข้างล่างด้วยอ่ะเดี๋ยวให้ดูเสือก่อนนี่อ่ะ คราบเก่าๆเลยพศหนึ่งเจ็ดนะคะพี่นี่
นี่
ครับ
นี่ตัง
ขอบคุณครับใครให้ลูก
เบฟ
เบฟเหรอ นี่นะคะองค์นี้เลย มีจุดไข่ปลาด้านบนนะคะ อ่า วัดกาหลงค่ะพี่ รุ่นพิเศษนะคะพี่อ่ะ จมูกปากตาใบหูนะคะมีเส้นสนบนเหรียญก็สามารถดูได้นะคะขอบเหรียญเป็นลายแบบนี้ลายกันหนกนะพี่นะนี่ด้านบนค่ะ อ่ะเส้นฝนแบบนี้เลย นี่หางเสือเนี่ยพี่นะ หางเสือเป็นแบบนี้นะนี่ เสือกำลังกระโดดเลย องค์นี้นะคะ นี่เก่าๆเลยนะพี่นะ ด้านหลังค่ะ พี่เป็นยันแบบนี้ค่ะ ขอบข้างค่ะ ขอบข้างแบบนี้นะ รายการนี้รายการที่ห้าค่ะพี่ รายการที่ห้านะ องค์ละสี่ร้อยบาททุกรูปทุกองค์นะคะพี่ องค์นี้ค่ะพี่นี่เหรียญนี้ รายการนี้ค่ะพี่ หลวงปู่ศรีค่ะพี่ พศสองห้าหนึ่งเจ็ดเช่นกันนะ ด้านหลังมีรอยต่อเป็นแบบนี้นะ อ่ะ นี่ เป็นยันแบบนี้สวยคมค่ะ เส้นฝนบนเหรียญนะ อ่ะพี่ดู อันนี้เป็นขอบนะคะนี่ นี่เลย รายการนี้ค่ะ แคปรูปภาพแล้วทักไลน์มานะคะ โปรโมชั่นวันแม่ค่ะ สี่ร้อยบาททุกรูปทุกองค์นะนะพี่นะ อ่า องค์นี้ค่ะ เปิดที่สี่ร้อยบาท ตรงสังคติเหมือนเขาจะมียันนะคะ นี่ ตรงสังคตินี่ มีรอยยันจานแบบนี้นะพี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นคราบเป็นปิ้นเป็นเหมือนตามบล็อกตามพิมพ์เขานะคะ พี่ ตรงหัวไหล่อ่ะพี่ดู จมูกนะคะ ก็มีรอยบากนิดนึงนะพี่นะ ก็ตามพิมพ์ตามบล็อกเขาค่ะ น้องไม่แน่ใจว่าแต่ละพิมพ์แต่ละบล็อกเขาเป็นยังไง แต่องค์นี้นะคะ สวยมากเลยพี่ สี่ร้อยบาทค่ะ วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะ รายการต่อไปค่ะ พี่เป็นพระนาคปกแบบนี้นะพี่ ท่านเจ้าคุณค่ะ ท่านเจ้าคุณนรรัตน์ราชมานิตนะคะ องค์นี้เป็นพระนาคปกเหรียญกลมแบบนี้นะพี่นะ อ่า อันนี้ในงานทอดผ้าป่าค่ะ วัดอุ่มทา วัดอุ้มพุทธารามนะคะ หรือพุทธานะ พุทธาหรือพุทธาอะไรสักอย่าง ก็ของเจเลตำรวจ พศนะคะ สองห้าหนึ่งสี่ค่ะพี่ อันนี้สวยเก่าเลยนะ องค์นี้นะ รายการนี้สี่ร้อยบาทนะคะ ใครรับทักหาน้องได้เลยเนาะพี่เนาะ นี่นะคะ มีลายกระหนกสวยๆเลยอะ มีห่วงแบบนี้นะคะ พร้อมห้อยเลยนะพี่นะ อ่ะ จมูกค่ะ เนื้อหิ่งๆเลยนะพี่นี่ เนื้อหิ่งๆเลยนะคะ องค์นี้ เปิดที่สี่ร้อยบาททุกรายการนะคะ พี่ โปรโมชั่นวันแม่วันนี้นะ พลาดไม่ได้เลยนะ อ่า ไปกันต่อนะคะ พี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ องค์นี้แบ่งปันให้เลย ใครได้ไปนะคะ บอกเลยถูกใจแน่นอนค่ะ หลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะ พิมพ์นี้นี่ อ่ะ ดูมีจุดตรงอกด้วยนะคะ พี่นี่ ตรงตาเป็นแบบนี้นะพี่นะ ใบหูยาวๆแบบนี้ค่ะ รูปหล่อค่ะ ไม่ ไม่ทราบว่าเนื้ออะไรนะคะ ขออภัยด้วยเนาะพี่เนาะ อ่า ใต้ก้นค่ะพี่ นี่ เก่าๆค่ะ องค์นี้นะคะ สวยค่ะพี่องค์นี้ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาหาน้องได้เลย สี่ร้อยบาทนะคะ รายการนี้ ไปกันต่อค่ะพี่เหรียญโล่เป็นเหรียญอาร์มหรืออะไรสักอย่าง ถ้าเรียกผิดขออภัยด้วยเนาะแต่เขาเรียกเหรียญโล่หรือเหรียญอาร์มองค์นี้นะคะ เป็นหลวงพ่อพุทธโสธรค่ะพี่ วัด เอ่อเมืองฉะเชิงเทรานะ องค์นี้เก่าๆเลยพี่สองสี่หกศูนย์วันนี้มาให้โปรสี่ร้อยบาทนะคะ ด้านหลังค่ะพี่เป็นยันอักขระแบบนี้เนื้อหิ้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะ ความบางของเหรียญนะพี่ดู จมูกปากตานะคะเดี๋ยวซูมให้เห็น อันนี้ เก่าๆเลยพี่เนื้อหิ้งๆเลยนะองค์นี้นี่ อี พี วันแม่เท่านั้นนะคะ อี พี วันแม่เท่านั้นนะพศนี่เลยสองสี่หกศูนย์ค่ะ รายการต่อไปนะคะ พี่เป็นหลวงปู่โตค่ะเหรียญเสมาหลวงปู่โตค่ะ ด้านหลังเป็นยันอักขระแบบนี้นะพี่นะ อายุครบแปดสิบแปดปีค่ะ นี่เลยสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะพี่ ด้านข้างค่ะ มียันด้านบนด้วยนะคะพี่ แล้วก็มีจุดไข่ปลาด้านบนตรงเหรียญด้วย หลวงปู่โตนะคะพี่นี่อ่ะ เก่าเก่าเดิมๆนะคะ พี่รายการนี้ทักมาค่ะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้นะคะ รายการต่อไปนะคะ พี่หลวงพ่อจงค่ะ เหรียญเนื้อทองเหลืองแบบนี้เก่าๆเลยนะพี่นะ ด้านหลังค่ะเป็นยันแบบนี้ ไม่ทราบปีไม่ทราบพศนะคะ พี่แต่เหรียญเก่ามาก เป็นเหรียญเนื้อทองเหลืองนะพี่อ่ะมีห่วงให้พร้อมคล้องคอ ซูมกันให้เห็นชัดๆค่ะนี่อ่ะ ตรงจมูกนะคะ พี่มีรอยบากแบบนี้นะพี่นะอ่ะมีรอยบาก หลวงพ่อจงค่ะพี่นี่ รายการนี้สี่ร้อยบาทเช่นกันนะคะ โปรวันแม่วันนี้เท่านั้นนะ ช่องน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ ไปกันต่อค่ะพี่รายการนี้ค่ะ เหรียญหลวงปู่หมุนค่ะ พี่เก่าๆเดิมๆนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะ วัดบ้านจานนะคะ พี่รายการนี้สี่ร้อยบาท ตาแตกมากค่ะราคานี้นะคะ <laughs> ใครได้ไปยินดีด้วยนะคะ พี่ก็ ใครที่เข้ามาดูนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องน้องไว้ด้วยเนาะพี่น้ององค์นี้รายการนี้สี่ร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ พี่หลวงพ่อทิมค่ะ เก่าเช่นกันค่ะ พี่ด้านหลังพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะพี่นะผูกพัทธสีมาค่ะพี่ วัดระหารไร่ค่ะ พี่องค์นี้สี่ร้อยบาทเช่นกันนะคะ ใครไวใครได้รีบทักรีบโทรกันมาเนาะยังไม่มีเพื่อนกันในไลน์แอดไลน์ได้ค่ะ รายการนี้เลยพี่ สี่ร้อยบาทนะคะ แคปรูปภาพแล้วทักน้องมา น้องรีบมากตอนนี้ร้อนมากเลย <laughs> รายการนี้ค่ะพี่ เป็นองค์สีดำๆแบบนี้นะคะ น้องไม่ทราบที่ไม่ทราบชื่อพระขออภัยด้วยเนาะพี่เนาะ ก็ได้มาแบบนี้นะคะ เปิดที่สี่ร้อยบาทตรงใบหูนะคะ เป็นเหมือนอารมณ์แบบหูยาวๆอ่ะพี่อะ เนื้อหามวลสารอัดแน่นนะคะนี่อะใบหูเขาเป็นแบบนี้นะพี่ นี่ตรงอกตูมเลยพี่ ท่านั่งค่ะ ตรงนี้เหมือนจะเป็นบัวบัวหงายนะพี่นะทางฐานนะ หนูน้องไม่ทราบชื่อพระนะคะ ขออภัยด้วยเนาะพี่เนาะ ด้านหลังค่ะ พี่มีรอยยันรอยจานเป็นแบบนี้นะคะ อ่า องค์นี้รายการนี้ค่ะพี่ อี พี พิเศษโปรโมชั่นวันแม่ค่ะ โปรโมชั่นวันแม่ค่ะ สักครู่นะคะ โปรโมชั่นวันแม่ค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะแคปแคปรูปภาพมานะ องค์นี้ค่ะพี่เป็นพระปิดตาค่ะ ไปกันทางพระปิดตาบ้างเนาะ เป็นเนื้อน้องน่าจะเป็นเนื้อตะกั่วซึ่งเขามีน้ำหนักนิดนึง เขาจะมีรอยตอกแล้วก็รูนะคะ ตามเนี่ย อันเนี้ย อ่ะพี่ดู เดี๋ยวน้องซูมออกนิดนึง นี่นะคะพี่ รอยตอกรอยจานแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีเนี่ยรูมีอะไรแบบเนี้ย ตามองค์นะคะพี่ สี่ร้อยบาทค่ะพี่รายการนี้เนาะพี่เนาะ รายการนี้สี่ร้อยบาทนะคะ อ่ะ พระปิดตาค่ะ ตรงตรงพุงนะพี่เป็นแบบนี้ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ แต่ถ้าโอนเลยน้องส่งให้ฟรีเนาะพี่เนาะพระของน้องสวยตรงปกทุกรูปทุกองค์แน่นอนค่ะ ไปกันต่อนะคะ พี่องค์นี้เลย เก่าๆค่ะเลี่ยมกรอบกันน้ำน่าจะเป็นเนื้อเดียวกันกับองค์เมื่อสักครู่นี้ แต่น้องไม่ทราบชื่อพระแล้วก็ไม่ทราบที่มานะคะ ไม่รู้ว่าเป็นพระของที่ไหน แต่ว่าเป็นแบบ อ่ะพี่ดู <laughs> ซูมเนื้อให้ดูนี่ เขาน้องไม่ทราบชื่อพระว่าชื่อพระอะไร รบกวนพี่แคปรูปภาพมานะคะ พี่แอดไลน์แล้วแคปรูปภาพมาเนาะ ก็เก่าๆค่ะ ตามสภาพการเก็บรักษาเนาะ แต่เขาเอาไปเลี่ยมกรอบ น่าจะเพิ่งเลี่ยมกรอบด้วยซ้ำเนี่ย มีน้ำหนักนิดนึงนะคะ พี่องค์นี้มีน้ำหนัก เหมือนจะมีรอยจานรอยยัน หรือเขาเป็นลายลายของพระเขาก็ไม่แน่ใจนะคะ รายการนี้สี่ร้อยบาทเช่นกันเนาะพี่เนาะ ไปกันต่อค่ะ รายการนี้ค่ะ เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมมุมมนมนแบบนี้เนาะพี่เนาะ มีเสืออยู่ใต้อันนี้ค่ะพี่ พระครูมาธรรมสุนทรค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่องค์นี้สองห้าสองศูนย์หรือสองห้าสองหนึ่ง สองห้าสองศูนย์ค่ะพี่ขอบนี่ ขอบข้าง เป็นเหรียญลมดำแบบนี้นะพี่นะลมเนื้อทองแดงลมดำค่ะพี่นี่อ่ะ ก็มีเปิดมีเปลืองกันบ้างนะคะ ตามตามอายุเนาะพี่เนาะตามการเก็บรักษานะคะ เส้นเส้นสายฝนเส้นฝอยบน เหรียญนี้พี่ดูได้เลยนะ รายการนี้ค่ะสี่ร้อยบาทนะคะ นี่ตรงตรงตานะคะ มีเส้นเส้นสองเส้นแบบนี้นะพี่นะ เสือค่ะหน้าเสือแบบนี้เลย รายการนี้ค่ะสี่ร้อยบาทเช่นกันนะพี่ ไปกันต่อนะคะ พี่เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ ใต้ก้นเป็นแบบนี้นะคะ ก็ ความ ความสูงนะพี่ ประมาณสองเซนนิดๆนะคะ ฐานตรงกว้างก็สองเซนเช่นกันค่ะ ฐานท่านั่งเนี่ย ตรงนี้สองเซน ความสูงสองเซนนะพี่ เก่าๆเลยพี่สวยๆเลยเป็นเนื้อแบบนี้นะคะ มียันรอบตัวค่ะ เป็นพระปิดตาค่ะ ไม่ทราบที่นะคะ รายการนี้สี่ร้อยบาทค่ะ อ่า รายการสุดท้ายค่ะของ อี พี โปรโมชั่นวันแม่นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินค่ะ พิมพ์นี้สวยมากเลย เป็น องค์นี้พิเศษหน่อยนะ แบ่งให้เลยสี่ร้อยบาท ใครไวใครได้เนาะพี่เนาะ ใครไวใครได้รีบทักรีบโทรกันมานะคะ อ่ะ เก่าๆเดิมๆเลยพี่ ราคานี้หาได้ที่ช่องน้องเนาะพี่นะ ฝากกดติดตามช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะคะพี่ ตาอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์แบบโบราณจัดๆ เพราะว่าเขาเป็นอ่าบล็อกหยอดนะคะพี่ ถ้าเป็นบล็อกหยอดจะเป็นอารมณ์นี้นะพี่นะ อ่า วันนี้นะคะน้องรีบมากเพราะเดี๋ยวจะต้องไปโรงพยาบาลอีกนะคะ ใครรับพระองค์ไหนก็รีบทักรีบโทรกันมาขอรูปภาพเพิ่มเติมมาได้เดี๋ยวน้องส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้เนาะ เช้าวันนี้นะคะ เดินทางปลอดภัยไปไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยขอให้โชคดีตลอดทั้งวันนะคะ สวัสดีวันแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ